ดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาปลูกผักบุ้ง คือเราไปซื้อผักบุ้งมาแล้ววันนี้เราจะมาปลูกผักบุ้งกัน มันก็จะลำบากหน่อย อันดับแรกเราจะเทดินใส่กระถางก่อน อันนี้ดินของปู่มา เทไปเลย เผื่อไว้สักนิดนึง พักไว้ก่อน คืออันนี้ก็จะเป็นเมล็ดผักบุ้งนะคะ ที่เราแช่น้ำไว้1คืนแล้ว แล้วก็จะมาปลูกกัน เขาบอกว่าถ้าแช่น้ำไว้ก่อนอ่ะ มันจะทำให้ขึ้นง่ายมากๆ คือเดี๋ยวเอาน้ำออกก่อน นี่ทุกคน มันก็จะประมาณนี้นะ ก็จะโรยลงไป ก็กดนิดหน่อยนะคะ แล้วเราก็เอาดินที่เหลือ ตรงนี้นะ มากลบ อย่างนี้ใช่ไหม อุ้ยทำไมกล้องแหลก อย่างนี้แล้วมันไม่เห็นใช่ปะเราก็ เอาน้ำมาลดซึ่ง แม่บอกว่าไม่ให้รดน้ำเยอะ เกินไปเดี๋ยวมันจะตาย อย่างนี้เสร็จแล้ว แล้วก็จะเอาไปไว้ที่ระเบียง นะคะ แล้วก็จะมาดูกันว่า มันจะเกิดไหม
ตอนนี้ก็คือผักบุ้งตอน1เดือนกับอีก10กว่าวัน คือเราไม่มีเวลาถ่ายน้องเลยก็ตัดมาถ่ายตอนนี้เลย ขอบคุณที่รับชมนะคะ